อัปเดตข่าวของสาวๆ blackpink นะคะ คลิปนี้ค่ะมีข่าวดีอยู่ สอง ข่าวนะคะ หนึ่งก็คือ ไอ จี ของน้อง Lisa ค่ะ ตอนนี้ค่ะมีผู้ติดตามนะคะ แตะทะลุ แปดสิบ ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็ไวมากเหมือนกันนะคะ จำได้ว่าเพิ่งจะฉลองไปเนาะ เจ็ดสิบเก้า ล้านไปเมื่อประมาณวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็เท่ากับว่านะคะใช้เวลาประมาณแค่ ยี่สิบสาม วันเท่านั้นนะคะ ก็มีผู้ติดตามใน ไอ จี ของเธอค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง ล้าน follower แล้วนะคะ ส่วนสาวๆ blackpink คนอื่นๆค่ะ ไอ จี ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ของโรเซ่เนี่ยก็เพิ่มเพิ่มขึ้นครบอีก หนึ่ง ล้านนะคะ ไปเมื่อวานนี้เอง โดยโรเซ่ค่ะใช้เวลาห่างจากการฉลองหนก่อนนะคะ ตอน หกสิบ ล้านเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง เดือนพอดีนะคะ ก็ฉลองแบบแพ็คคู่ค่ะ ให้กับคุณพัคชยองแล้วก็น้อง Lisa ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณผู้ชม และนี่ค่ะคืออัปเดตล่าสุดนะคะ ยอดผู้ติดตาม ไอ จี ของทั้ง สี่ สาว blackpink ค่ะส่วนอีกหนึ่งข่าวดีค่ะสำหรับคอเกมก็เตรียมเฮกันได้เลยนะคะ เพราะว่าสาวๆ blackpink ค่ะกำลังจะเปิดคอนเสิร์ตในเกมออนไลน์ของ PUBG นะคะ โดยครั้งนี้ค่ะจะใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า The Virtual ก็เป็นคอนเสิร์ตเสมือนจริงค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม และก็ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นะคะ อเมริกาเหนือแล้วก็อเมริกาใต้ค่ะส่วนของไทยแล้วก็ของทั่วโลกนะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ แหมการตั้งชื่อนะคะของ blackpink แต่ละครั้งก็เป็นเอกลักษณ์มากจริงๆนะคะ ต้องมีคำว่า The หรือว่าคำว่า The เนี่ยอยู่นำหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Album นะคะ The Show นะคะ The Movie นะคะ รวมไปถึงครั้งนี้ค่ะ ก็เป็น The Virtual ด้วยนะคะ คุณผู้ชมแอดก็เอาข่าวดีนะ เอามาอัปเดตฝากกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า